ครับ มื้อนี้อาจจะเสียงกล้องนะครับเพราะ ลง มาอัดลงอยู่ห้องโถงข้างล่างนะครับเนาะ แล้วก็ ขั้นตอน ของ ส่งกองนะครับ ตอนส่งกองก็ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ต้องขึ้นขอบมันก่อนนะครับ ขึ้นวงเนาะ ผมสิสอน ได้เฉพาะแบบนี้นะครับแบบละเอียดคงสิบ่ได้นะครับ เพราะบ่มีเวลาเนาะ ก็เบิ่งเป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับเนาะ ของกรงนกทรงกองเนาะตัวนี้ แล้วก็ เตรียม วัตถุดิบอุปกรณ์ไว้นะครับ66เส้นเราเรียบร้อย เราเสร็จเราก็มาเสียบใส่ ทีละเส้นละเส้นเนาะ เสียบตามช่องที่เรา ได้วัดไว้เนาะก็ต้องนับนับนับให้มันเสมอกันทอกันเนาะครับเนาะ เราถึงสิบ่ได้มาแก้อีกทีหลังเนาะ เสียบเรียบร้อยมันสิเป็นจังซี่นะครับ เสียบไปเรื่อยๆทีละเส้นละเส้นเนาะ เดี๋ยวบัดขึ้นโค้งแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกเนาะ ก็สิมาเว้าเรื่องไม้ไผ่นำเนาะประวัติของไม้ไผ่ ของไทยของโลกใบนี้แหละ ประเภทไม้ไผ่นี่ ตามที่ผมศึกษามาเนาะ ตามประสบการณ์ที่ศึกษามาก็ ประเภทไม้ไผ่ ทุกชนิด มันสิอาศัยอยู่ ทุกทวีปในโลกใบนี้เนาะ เพราะไม้ไผ่จะอยู่ต่อเขตเมืองร้อน ไม้ไผ่มันจะมี โลกใบนี้มันจะมีไม้ไผ่อยู่ประมาณ1,000 ชนิดเนาะครับ เป็นพันชนิดเนาะเฉพาะภาคเหนือก็ประมาณ28ภาคอีสานก็ ไล่ๆกันมา20กว่า20กว่าแต่ละภาคเนาะครับ แต่ว่าไม้ไผ่ที่นิยมที่เอามาใส่เนาะในประเทศไทยเนาะ เอาประเทศเฮาดีกว่า ไม้ ที่นิยมที่แบบเอามาใส่คือ จะมีประมาณ10กว่า ประมาณ10กว่านี่ครับเกือบ20เนาะ ไม้ไผ่ที่นิยมเอามาก็คือ ไผ่ข้าวหลามครับ ไม้ไผ่ข้าวหลามนะเขามาเฮ็ดข้าวหลามเนาะเขาก็เลยเอิ้นไผ่ข้าวหลาม แล้วก็มีไผ่บงหวาย ไผ่บงหวายไผ่ไล่ จะมีไผ่ไล่แล้วก็มีไผ่ตรงไผ่ลวกไผ่สีสุก แล้วก็ ไผ่เลี้ยง แล้วก็ไผ่ซาง แล้วก็ไผ่ป้องหรือว่า ไผ่ป้องก็คือ คือไผ่นวลนะครับ ไผ่หยังนวลๆนี่นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดที่เอามาสานซุ่มหรือที่เอามาเฮ็ดแถวภาคที่พอเอามาเฮ็ดคือไผ่หนามเนาะ ไผ่หนาม ไผ่ป่องไผ่หนาม ไผ่ป่องก็ต่างหากนะครับไผ่ลวกก็ต่างหากไผ่ตรงต่างหากไผ่ซีสุกต่างหาก แล้วก็ที่สำคัญ ที่พ่อมาเฮ็ด ที่มาเฮ็ดอย่างที่มันเหนียวเนาะไม้ไผ่ถ้าแถวบ้านสิเอิ้นไม้ไผ่บ้าน ไม้ไผ่ใหญ่แม่นบ่แต่ว่า ผม ถ้าเป็นชื่อเขาอีหลีก็คือไม้ไผ่หนามไผ่หนาม ถึงมีหนามนะครับแถวบ้าน มันจะมีไม้ตัวเดียวเนี่ยที่มีหนาม คือไม้หนามบ้านเฮาเนาะ ก็คือมีความเหนียว นะครับ คือเรานี่ต้องให้ได้4 มิลทุกเส้นนะ ครับต้องเล้าเนี่ย อาจารย์มันสิใส่หูที่เขาเจาะบ่ได้เนาะ ต้องให้ ทอกันทุกเส้นนะครับ4 มิลทุกเส้น เสมอกัน แล้ว บอกเลยไม้ไผ่ต่อนะครับ ที่กำเนิดไม้ไผ่ ที่บอกไปแล้วคือเป็นพืชเมืองร้อน สามารถเกิดได้ ถ้า ทวีปเอเชียนี่มันจะมีอยู่ 4-5 ประเทศนี่แหละที่ไม้ไผ่มันเกิดหลายเนาะเอเชีย บ่รวมแถบบ้านเขาเนาะกัมพูชาเวียดนามเขามีอยู่แล้วเนาะตรงนี้เนาะ แต่ว่าส่วนที่ ไม้ไผ่ที่เกิด ต้นกำเนิดดีๆนี่มันจะอยู่ไทยอินโด จีนญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลี ที่มีจำนวนไม้ไผ่หลายหรือจังไหนผมก็บ่รู้ แต่ว่าอธิบายให้ฟังเนาะคร่าวๆของทวีป เอเชียเฮาบ้าน ทวีปอเมริกาใต้นี่ ถ้าจำบ่ผิดนี่มันสิเอิ้นยากๆเนาะ ประเทศอีหยังเนาะ ประเทศเปอร์โตริเปอร์อะไรวะ เปอร์โตอะไรวะ เปอร์โต ริโกแม่น <laughs> จำยากจำซ่าประเทศ เปอร์โตริโกเนาะ แล้วก็มีประเทศอย่างชิลีเป็น เจนตินาอย่างนี้แหละอีกประเทศหนึ่ง ที่เขา เอาไม้ไผ่ไปจักสานเขาก็ยังจักสานอยู่ประเทศเขาก็เฮ็ดอยู่เลยครับ เขาก็เอาผลิตภัณฑ์ไทยเฮานี่แหละไปเฮ็ดอยู่บ้านเขา แต่ว่าบ้านเขาก็สิมีวิธีเฮ็ดของเขาต่างหาก ถ้าใครอยากได้ความรู้ก็ไปเสิร์ชเบิ่งใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่ก็สิมาเว้าประวัติไม้ไผ่อีกเนาะครับ เพราะว่า เอาแบบ ให้ถึงซึ่ง ลึกซึ้งนะครับว่า เสริมความรู้ไปนำบ่แม่นว่าสิมา เว้าแต่เรื่องเดียวเรื่องกรงเรื่องสุ่มเนาะครับ ก็เอาความรู้ลงไปให้ฟัง ให้ชมเนาะครับเนาะ คลิปต่อไปก็สิลงก็คือขึ้นโค้ง ขึ้นโค้งมาแล้วเนาะครับ ขึ้นโค้ง แล้วก็ ใส่หัว ใส่แป้นนะครับ คลิปต่อไปมันสิลงมาแรงนะครับ คลิปต่อไปก็สิลงเลย แล้วก็มื้ออื่นก็สิลงอีกขึ้นลายนะครับมื้ออื่น ขึ้นลายเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาที่สุด เพราะว่า <coughs> คือมันต้องเลาตอกเฮ็ดตอกให้เสมอกันนะครับ ทีละเส้นทีละเส้นค่อยสานไปทีละ ช่องทีละช่องบางที ใช้เวลาทั้งเบิดมื้อนะมื้ออื่นขึ้นลายอาจจะได้ลงตอนแรกเนาะ ขึ้นลายแล้วก็ไปใส่ก้น ใส่ประตู ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นเนาะของทรงกลอง อาจสิ แล้วก็อาจสิประมาณ มื้อฮื้อเนาะพอเพิ่งมาเฮ็ดมื้อนี้ พอมันจะครบ3 มื้อ 3 มื้อมันจะได้หลังหนึ่ง ก็วันนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มาบอกขั้นตอนแล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มความรู้ไป ก็ฝากกด แชร์กดติดตามนะครับเนาะ FC ทุกๆท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ